เกิดเหตุยิงกันที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเมื่อ ห้าทุ่มครึ่งของคืนวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ก่อเหตุเป็นหนุ่มชาวราชบุรีชื่อเจี๊ยบ ได้เดินทางมาตามหาแฟนสาวชื่อนางสาวนิด ซึ่งมากับแฟนใหม่ที่ บ้านพักพูลวิลล่าในซอยชัชพีเก้า อำเภอชะอำ โดยก่อนเกิดเหตุนายเจี๊ยบได้เดินเข้ามาถามหานางสาวนิด แต่เพื่อนได้ปฏิเสธไป นายเจี๊ยบก็เดินเดินออกจากบ้านไป แต่หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เพื่อนก็มาทราบว่านางสาวนิดถูกนายเจี๊ยบยิงเสียชีวิตอยู่ภายในครัวด้านหลังของบ้านพักแบบพูลวิลล่านั้น หลังจากยิง นางสาว นิดแล้วเนี่ย นายเจี๊ยบก็ได้เดินย้อนกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง ได้พบกับเพื่อนๆของนางสาวนิดสี่คน แล้วก็นายเจี๊ยบก็ได้ใช้ปืนจ่อไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง โชคดีที่มีเพื่อนชายได้ห้ามไว้ว่าผู้หญิงคนนั้นท้อง นายเจี๊ยบจึง เดินหลบหนีไป เพราะว่าเข้ามาในบ้านก็ไม่ได้พบร่างของนางสาวนิด เพราะเสียชีวิตอยู่ในซอกของครัวภายในบ้านพักพูลวิลล่านั้น ภายหลังเกิดเหตุตำรวจชะอำและตำรวจสืบสวนจังหวัดเพชรบุรี ทราบตัวแล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวนายเจี๊ยบเพื่อมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป